สตีเฟน เคอรีราชา 3 แต้ม ผู้เปลี่ยนเกมบาสไปตลอดกาลเคอรี่นะครับถือเป็นนักบาสระดับตำนานของ Golden State Warrior และยังเป็นคนที่ชูต 3 แต้มได้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ NBA ด้วยนะครับ แต่ว่ากันว่าในวัยที่เป็นจุดพีคที่สุดในอาชีพของเขาเนี่ยคือตอนอายุ 28 นะครับ ในปี 2016 ครับสตีเฟน เคอรีพาทีม Golden State Warrior สร้างสถิติ ชนะมากที่สุดในประวัติศาสตร์ NBA เลยนะครับ ชนะถึง 73 เกม และแพ้แค่ 9 เกมเท่านั้นครับ สถิติก็โคตรโหดทำ 30.1 แต้มต่อเกมนะครับโดยเฉลี่ย แล้วก็ยิง 3 แต้มลงไปถึง 402 ลูกในฤดูกาลเดียว ซึ่งไม่มีใครเคยทำได้มาก่อน แต่น่าเสียดายครับฤดูกาลนั้นพลาดแชมป์ให้กับคลีฟแลนด์คาวาเลียไปนะครับ แต่ก็ยังถือเป็นปีที่ไร้เทียมทานมากๆของสตีเฟน เคอรีอยู่ดี แต่จะเกิดอะไรขึ้นครับ ถ้าเกิดว่าสตีเฟน เคอรีต้องย้อนเวลากลับไปเล่นในยุค 90 นะครับ ในยุคนี้ Warrior เนี่ยมีคริสมูลินนะครับที่เป็นหัวหอกของทีมนะครับอายุ 28 ปีเท่ากับเคอรี่ที่ผมลากเข้ามา <laughs> นะครับที่ลากเข้ามานะครับแล้วก็มีทีมฮาร์ดเวย์นะครับผมค่าพลัง 87นะครับมาลาบาโคลาบานิสนะครับชื่ออะไรเนี่ยค่าพลัง 82 นะครับผมบิลลี่โอเว่นนะครับ79นะครับรอดฮิกกินส์77นะครับไทรอนฮิล77วิกเตอร์อเล็กซานเดอร์นะครับ76มาริโออีลี่76นะครับคริสแกตลิง75นะวินเซนต์อัสเคอร์73นะครับทอมโทเบิร์ตโทแบร์เขาคือคนประเทศอะไรวะ ถ้าเป็นฝั่งยุโรปฝั่งฝรั่งเศสที่ต้องอ่านว่าโทแบร์เนี่ย73นะครับอัลตันลิสเตอร์72นะครับเออร์วินพอลลาด67 ส่วนพิลี่ของผมนะครับ driving layup 96 นะครับ driving dunk ไม่มีเนาะ close shot 85 ครับ mid range เนี่ยยิงกลาง 94 นะครับแล้วก็ยิง 3 แต้ม 99 ครับ แม่นสัสๆ <laughs> แม่นสุดๆนะ free throw 97 มีอะไรอีกที่น่าสนใจค่าพลัง จ่ายแม่นนะครับ ความแม่นยำในการจ่ายบอล 96 นะครับ ball handle เลี้ยงโคตรโหดเหมือนกันนะครับผม 98 เนี่ย speed with ball 94 โอ้โห เลี้ยงกันมันแหละคนนี้โดยในการเล่นครั้งนี้นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับผมจะทำการ lock position ที่พี่ลี่ของเรา นั่นเอง <laughs> สนุกกว่าเล่นเป็นทั้งทีมอีกนะครับบังคับทั้งทีมแล้วไม่เป็นไงถนัดบังคับคนเดียวมากกว่านะครับทำไมไม่เคอรี่ทำหน้ากันวะ ง่วงนอนหรือไง เดี๋ยวปรับเวลาก่อน quarter ละ ผมเล่น 10 นาทีแล้วกันนะครับผมจะได้ไม่ยาวมากนะครับ ทั้งลีกก็10 นาทีเหมือนกัน ระดับความยากนะครับ Hall of Fame ครับผม 10 นาที โอเค ในเกมแรกนะครับจะต้องเจอกับเดนเวอร์นักเก็ตเลยนะครับ คนที่ค่าพลังเยอะที่สุดก็น่าจะเป็นมูตอมโบเลยครับ 85 นะครับรองลงมาเป็นเรนจี้วิลเลียมส์ครับ 83 เดนเวอร์ในยุคนี้ธรรมดาครับ นี่ ตัวโคตรใหญ่ <laughs> ดิเคมเบ้บูตอมโบครับ มาครับ Golden State Warriors นะครับปะทะเดนเวอร์นักเก็ตที่นักเก็ตอารีนาครับ ภาพก็คือเบลอมาเชีย ทีวียุค 90 อันนี้ต้องเป็นทีวีจอนูนไหม <laughs> 4-3 จอนูนนะครับ โอ้โห แต่เอ้าโห ผมกดเลยไปแล้วว่ากด X เลยไปแล้วไม่ได้ดูท่าพี่ลี่เลยครับ มาครับเกมแรกในฤดูกาลนี้ครับในปี 1990 เนี่ยใช่ป่าวะ <laughs> ลืมดูว่ามันฤดูกาลไหนแต่ว่าผมเล่นในยุค 90 ไง
But half of the fun is finding out how great your team is along the way.
สเตฟเฟนเคอรี่ครับ ขอ play ก่อน เลยขอสกรีนก่อนครับ แล้วลองดิฮึบจึ๊บ late เนี่ยทุกคนคิดว่าผมปิดไหมฟิลเตอร์เนี่ย หรือเปิดไว้อย่างนี้แหละฟิลเตอร์ตาลายดี นะครับ คนดูไม่รู้เป็นไงแต่ว่าคนเล่นเนี่ยอย่างลายตอนเนี้ยเคอรี่ ตรงนี้ต้องปล่อยปุ่มไวใช้ได้เลยนะครับผมลองเล่นลองซ้อมมา สักพักแล้ว ลองดิฮึ
From outside the arc.
แต่เดินวิ่งเนี่ยมันต้องกดแช่หน่อยนะ เดินวิ่งคืออะไรวะ <laughs> เดินยิงวิ่งยิงต้องกดแช่นานหน่อย โอเค
A minute and a half into the first quarter.
ติดสกรีนเขายิงป่ะ3แต้มอ่ะผมไม่ต้องประกบไกลป่ะ
To the wing. Puts one up from 19.
<laughs> ส่วนใหญ่เขายิงกลางป่ะโอ้โหแล้วลงไปแล้วครับแต้มแรกเป็นของเจ้าบ้านนะครับปิดฟิลเตอร์ได้ไหม ตาลายว่ะ แล้วก็ ถ้าผมลองเปลี่ยน shot timing เป็น real percent ได้ไหมเพราะว่า พี่ลี่ยิง99
Now about 2 minutes gone here in the first quarter.
เดี๋ยวลองดูครับ
This is his first free throw of the game.
โอ้โหไว มากไวมาก
The free throw drops for Curry.
ปุ่มกด free throw ยิง free throw ไวมากครับ ลูกโทษ เห็นป่ะ แต่ดีนะยังลงครับ
Stephen Curry hits them both. Already a very confident player, knocking down those free throws only fuels that.
เพราะว่าลูกโทษเยอะอยู่ นะค่ายิงลูกโทษ 97ป่ะ
For Denver, they've gone 2 or 3 here to start out.
โยนไปยังไงก็ลง สรุนัท
Just over 2.5 minutes played here so far in the first quarter.
สรุนัท
Curry outside.
Real percent real percent บอก weak มันไม่ขึ้นด้วยว่า หุดหนึ่งดูเกมรับพี่ลี่
Now 1 for 2 with that bucket.
They make things
ปัญหาคือยิง3แต้มไม่แหละตอนนี้
And here in the first, about 3 minutes
เฮ้ ยยิงเลยกด step back อ้าวลงเฉยครับ
The ball handling of Steph is sometimes
งงสุด
undervalued. I mean,
ตอนนี้งงสุด
much more than a shooter. This
งงพี่ลี่ช่วง prime time เนี่ย
as a handler.
นะครับพี่ลี่ร่าง prime
Here's Garland.
prime ลี่ ยิง3แต้มด้วย
Garland with the assist. Brings it up for the Warriors,
สับ สับสับ
trailing by 5 and going against Denver, their first game of the NBA's regular season.
สับ สับสับ สับสับสับ สับ ถอยออกมา สับไม่ได้วะ
On the wing, Mullin.
แล้วมาเลนว่างๆเลยเมื่อกี้มาเลน fadeaway
Dikembe Mutombo pulls it in.
คนเก่งลองจากเรานะ
Rebounds tonight.
To save the possession.
เฮ้ ใครดูเพื่อน
Curry against Garland.
โอ้โหมันยืนค้ำอยู่ข้างใน มูตอมโบ้มูตอมเบ้เนี่ย ฮึบฮึบ
On the wing.
เออ
He's got 8.
ระวัง สวย ติดสกรีนแต่ตาการเล่นไม่ยิง3ไอตัวยิง3อยู่นี่ โอเค ตัวเล็กมากอะโอ้โหแต่ปล่อยให้เขายิงกลางได้
With him, the scouting report says
ตามทันกี่โมง ก็ยังตามอยู่6แต้ม
1:52 left to play in the first quarter.
เด วิสให้อับดุลราฟตัวนี้ยิง3แม่นอยู่
Here's Abdul Rauf.
วี
The putback.
กู rebound ไม่ได้จะทีมกู rebound ไม่ได้เนี่ย
In the corner, Hardaway with it.
สกรีนหน่อยครับ โอ้ ไม่มีแผนสกรีนวงนอกปะอ้าวได้เฉย โอเค
It's good, assisting on the play was Hardaway.
อับดุลราฟครับวิ่งตามวิ่งตามวิ่งตาม
Over to the left wing.
อับดุลราฟบล็อกดีบวกโอเค
Didn't get quite enough under that one.
มา
Warriors trail by 8.
วิ่งเข้า <laughs> วิ่งเข้าข้างในกันยับเลยครับ
Well, something has to change.
โอ้โห ใส่ยิง
With the three.
steal ไม่ได้เดี๋ยวบอก steal A บวกไง A ลบ A ลบ เฮ้ยโอ้โห ช่วยด้วยช่วยด้วย เจอคริสมุนมึงไม่ยกมือเลยวะใครวะนะ ทางขวาครับเดวิสทิ้งในมาเอเดอร์สัน
Anderson right side.
เอเดอร์สันกระแทกแล้วขึ้น สบายสบายครับ
And the Nuggets lead by 7.
ก็คือวงในเล่นกันสบายมากเลยบอกเลยนะ
Curry with the ball, the first.
มาหน้าก็คือยังเด็กอยู่เลยครับ28
Than ever in day-to-day lives, the NBA continues to grow.
เร็วมากบอกเลยนะ <laughs> แต่ลงหมดครับ
Have started vying
ถึงแม้ timing จะ late แต่ลงหมด เพื่อนสกรีนให้ลิ้นจีแต่ลิ้นจียังไม่ไป จกไม่ได้ จกไม่ได้ แอนเดอร์สัน โดนโดนสวยสวยกูวิ่งฉีกวิ่งฉีกวิ่งฉีกเข้ามุม เพื่อนส่งกูหน่อยเฮ้อโอ้โห late เลยดิ พ่อมึงเนี่ย
And he needs to
ลิเบอร์ตี้
Here's Liberty.
เราจะตามทันได้ยังไงถ้าเกิดว่าเคอรี่ยิงไม่ลง
Here's
โวฟ rebound สวย
with the rebound.
โอเว่น
Warriors trail by 5.
ข้างในสามเหลี่ยมแทงไป
Here's Higgins.
ฮิกกินส์สวย เดี๋ยวผมต้องดูเนี่ยว่าใครเล่นวงในได้ดีบ้าง
First basket of the night.
เนี่ยครับ
Out to the wing.
เอา to the wing ครับ left wing มูตอมโบจะยิง3เหรอ
Needs to get off
ฮะ โอเค สวย
Denver, no good.
มามามา
Warriors trail by 4.
ยึบยึบยิงแม่งเลย เฮ้อ
Here's Curry with the three.
โอ้ย
And it's Denver with the rebound.
ลงกี่โมงวะ
By Hastings.
เฮสติง เฮสติงข้างในข้างในข้างเอ้ยโอ้เจ้าโอ้
By
ครับจะอีกที
And the basket by Mutombo.
เปลี่ยนกันระหว่างเกมนี่แหละ ผมขอเป็น normal แล้วกันนะ รอจกรอจกรอจก steal ยังไม่ส่ง <laughs> นึกว่าส่งแล้วซึบเอ้ย มูตัมโบครับ
And here is Mutombo.
มูตัมโบให้เดวิส 5 4 3 2 1 ให้ 1 2 3 ไม่ได้เป็นคนที่เกเรวีโอ้โห
By Davis.
So far in this one.
Field goal ยิง 20 ลง 5 ครับผม 15 แต้ม 1 assist ครับ
Hopefully he can maintain that tempo.
ตา ปือมาเลยตอนนี้ ค่าพลังยิง 3 แต้มก็ 9นะเว้ยแต่ยิงยังไงก็
Launches a three. Kept alive. The shot, no good.
โอเค มาลิน
It's Curry with the ball, bringing it up for the Warriors.
มัน
Hill passes to Curry.
มาสักที
Mullin dishes to Curry.
มาลิน
Some nice passing by Golden State here.
screen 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 ซี่สกรีนเข้าไปใต้แป้นว่ะ
Here's Marciulionis.
เพื่อน โอ้แล้วกูถ้ากูไม่เข้าไปจุดนี้มึงก็ไม่จ่ายเหรอ เวเลย
And just around 2 minutes into the final.
เฮ้ย
Garland against Mullin.
ไม่มีตัวตนเลยเว้ย
To the inside.
<laughs> โอ้โหเรียบร้อย
Mutombo. Count the bucket coming off a perfectly placed assist.
มีตอมโบ้ครับ
Mutombo's got 8 points.
วงในอย่างโหดครับตัว อย่างควายอ่ะ
Inside is where Mutombo seems most comfortable, especially since the rim is right there.
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ เฮ้ เอ้ย ฮึ ไวมาก
From Stephen Curry.
ฮึ โอเค
And both free throws good for Curry.
มีแต่ free throw นี่แหละ ที่ไว้ใจได้นะครับ
Lucky break for them.
<laughs> มันยากกว่าประมาณ
Took a swipe at it and just sent it out of bounds.
2 ภาคที่แล้ววะ เฮ้
So still their possession.
โอ้โหอย่างนี้ได้นานเหลือเกิน early
Warriors miss again.
กูงงท่าพี่มึงมากเลยตอนเนี้ย
Brings it up for the Denver Nuggets.
พี่ลี่
Mike, and
กูวิ่ง
the most in a few years.
ต้องมีคนไปวิ่งทับ ลายเราเฮ้ย 3 แต้มปะ
What do you think about this trend?
Yeah, believe me, I'm very familiar with it.
ทีมฮาร์ด เวย์
Owners are
3 แต้ม82นะมันจริงๆมันก็ยิงได้นะเว้ย โอ้โหมึงดูคริสโมลินดิคริสโมลินหรือมันลิน เราอย่าเพิ่งบ้ายิงเยอะตอนนี้
Pass to Davis.
เดวิดหมุนมาเจอกับทีมฮาร์ดเวย์ครับ ฮาร์ดเวย์ ฮาร์ดเวย์ ฮุดทุบ โอเค
And no good. Had a chance to take the lead there.
ที
not a bad look, just didn't fall.
มลุย
Hardaway scores the bucket. He's 7 for 11.
เดวิด ปล่อยมันปล่อยมัน
Pass to Hastings.
สวยสวยเยี่ยม กูไปละ กูไปละส่งเฮ้
Curry on the wing.
ไวมาก
Three fly.
หายแต่ลง <laughs> โอเค
Curry's got the lead up to 5 now for the Warriors.
สเลลี่เลดนะครับ มันเป็น low risk แล้วมันก็ยังลงอยู่นะครับ
And taking a quick look here.
พี่ดีใจเย็น กูเนี่ยใจเย็น
Attacking in transition has been working.
โอ้โห fadeaway มาหมุนโอ้โห
Working break well and being opportunistic.
ดูมันหมุน ยิง
We've gone about a minute and a half.
ไว มากไม่เคยเกี่ยวจริง
And so he makes both from the line.
เอาละครับแต่ว่าตอนนี้ช่องว่างครับทีมเยือน
A little over a minute and a half of the fourth quarter gone here.
ออกนำไป 5 แต้มครับ ลิมจี อย่าเพิ่งใจเหี้ยกูลืมอีกแล้ว
Here. And the Nuggets will get a change here.
<laughs> มึงนี่ก็บ้า จกเหลือเกิน
Anderson's checked.
Well, I got a chance to hear what the Nuggets head coach is saying to his team.
เช็คแต้มครับ 25 แต้ม 5 rebound 2 assist นะครับ
Now, Coach talked all about fouls in that huddle.
field goal ไม่ต้องไปสนใจนะครับ
He reminded them to
field goal เปลืองมากวันนี้
defense with our feet, beat them to the spots, hands straight up.
วิลเลียม
Don't give them a chance to
สกรีนแล้ววิ่งมาครับจะทิ้งข้างในใช่ไหมดักไว้ก่อน
David.
ดักไว้ก่อน วิลเลียม
Kicks to Davis.
เดวิสหมุนหมุนหมุนแน่หมุนแน่ตัวเนี้ย
Over Hardaway.
มันหมุนเอาจนได้ครับ
Warrior lead is cut to just on top.
วิลเลียมครับ ทาโบ
Garland has it in the
การแล่นลุย
high.
สบายสบาย
Basket counts.
ลุยใส่พิลี่สบายสบายครับ
Warrior lead. Pass to Mutombo.
โอเค
And here is
ช่องว่าง3แต้มครับ5นาทีครึ่งเวลายังเยอะอยู่เลยครับ
right side.
เอากูลงมาเท่านั้นแหละเพื่อนเรา
Chance shot.
เรียบร้อย
Comes off an assist from Garland. Shooting at even 50% from the field.
แม่งเร็วเกิน
Williams kicks to Garland.
โก้หลุน
Back to Williams.
เฮ้ย3แต้ม
The lead. Gets it to go from beyond the arc. Williams has got 5 points in the quarter.
3แต้ม78
Gatling's got his 7th rebound here tonight.
ข้างในเป็นมาลินครับ เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ย
With the defensive effort.
เฮ้ย
10, 50%.
ทำไมตอนกูไม่อยู่เก่งกันจังอ่ะ
With the putback.
อ้าวเรียบร้อยครับ
Good on the putback. And tapping it again.
That takes
ยิงไหมนะเอ้ากูกำลังจะยิง3แต้ม
And again, it's the
เพื่อนเด้ย
missing.
มึงเคยเห็นกูเล่นซีรีส์ไหนแล้วชนะเกมแรกไหมไม่มีนะใช่ปะ
Warriors trail by 6.
เห็นเกมแรกมึงแพ้ตลอดแหละ
And shot on the way. Here's Mutombo. And it's Dikembe with the jam.
Petitioning for the dunk contest.
มึง double team เขาเรียกว่าอะไรนะ
Stuff from
มึงฮิว
Here's Curry, who brings it up.
มึงช่วยกู rebound หน่อยดิเพื่อน
Mullin gets to Curry. It's good. The assist that time for Mullin. Mullen's got 3 assists tonight.
When you need a
ยังไงก็ตามแต่ผมก็ถนัดแค่เล่นชูตมากกว่านะ นะครับ
how to come through.
เลี้ยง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 มายิงแม่งยากชิบหายนะ
Way to get the
ไปปรับท่าให้มันช้าลงปะ
And he'll go down as
ปรับท่ายิงให้มันช้าลงหน่อยไหม
win of the new year.
ตอนนี้มันเป็น very quick ไปเลยป่าวะ
Here's Curry.
ที่ยิงเฉยๆเงี้ยยิงยาก
The rebound by Anderson.
ต้องกดแช่
Wonder if switching baskets really threw him off.
งงว่ามึงจะยิงช้ายิงเร็วเนี่ยพี่
Down low. Shots good by Marciulionis passes to Curry. Gets the three-pointer to fall.
ไม่ชินเลยดิไม่ชินท่าไม่ชินท่าไม่ยากหรอกไม่ชินท่านะครับ
That clock.
อยากให้ชินกันแล้วกัน
So it's the Nuggets winning this one easily. Mike, would you say they just kept the better energy throughout the game tonight?
They came in with extra confidence with the home crowd behind them.
And that about does it for the first game of the new NBA season. So for Mike.